ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นาทีนี้เมี่ยงมาแรงมากนะคะ เพราะว่าเป็นประเด็น เอ้ยไม่ใช่ เป็นประเด็น เป็นทั้งกระแสทุกสิ่งอย่างในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก เพราะฉะนั้นก็คือแฟนคลับหลายคนออกมาให้กำลังใจ แต่ว่าก็โดนคนที่เขาเกลียด โดนที่คนที่เขาไม่ชอบก็ด่าไป แต่ว่าเมี่ยงก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วแหละว่าถ้าเมี่ยงไม่ออกมาลุกขึ้นมาด้วยตัวเมี่ยงเองนะคะ ต่อให้ใครดึงเมี่ยงขนาดไหนเมี่ยงก็คงออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เมี่ยงถึงจะต้องออกมาตรงนี้นะคะ เพื่อเคลียร์ทั้งหมด เพราะว่าเมี่ยงได้บอกไปแล้วว่าเมี่ยงขอเวลา แล้วโพสต์ลงไปใน Facebook แล้วนะคะ ว่าจะขอรอผลตรวจจากทางผู้จัดจำหน่ายครีมของเมี่ยงมานะคะ แล้วก็ตอนนี้มันก็โอเคแล้ว เป็น 3 ประเด็นนะคะ เมี่ยงขอเคลียร์ประเด็นแรกก่อนเลย เข้าประเด็นแรกก่อนเลยนะคะ เรื่องที่ว่ามีคน เอาไปโพสต์ว่าเมี่ยงพูดจาไม่น่ารัก อันนี้เมี่ยงต้องกราบงามๆขอโทษจากใจจริง อันนี้ขอโทษจริงๆนะคะ แต่เหตุที่เมี่ยงพูดไม่น่ารักขนาดนั้น เมี่ยงรู้ว่าเมี่ยงผิด แต่ว่าเมี่ยงไม่ได้ขอให้ใครเห็นใจ แต่วันหนึ่งเมี่ยงโดนป่วน โดนกวน โดนอะไรทุกสิ่งอย่างทุกวัน ซึ่งพูดไปมันก็คือการแก้ตัวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมี่ยงจะไม่ขอแก้ตัวอะไรอย่างนั้นเลย เมี่ยงก็ขอกราบขอบพระคุณจริงๆ แต่ยังไงเมี่ยงก็อยากจะบอกว่าเมี่ยงไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนาไม่ดีจะทำให้รู้สึกไม่ดีกันขนาดนั้น แต่ในเมื่อพูดออกไปแล้ว เมี่ยงก็ยอมรับกับสิ่งที่เมี่ยงพูดออกไป แต่ที่เมี่ยงยอมทำขนาดเพราะเมี่ยงไม่เชื่อว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าครีมไม่ดีไอครีมไม่ดีรับได้ แต่ครีมไม่มีสารอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเมี่ยงก็คิดว่าครีมมีอย.มันไม่น่าจะมีปัญหาแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ เมี่ยงก็ยังยึดหลักแล้วก็เชื่ออยู่ดีว่าผู้จัดจำหน่ายที่เขาให้เมี่ยงมาเขามีอย.ถูกต้องทุกอย่างมันมีอย.มีอะไรหมด เพราะฉะนั้นเมี่ยงก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น แต่ในเมื่อเมี่ยงพูดไปแล้ว โดยที่เมี่ยงไม่ได้มีเจตนาจะทำให้คุณเสียใจหรืออะไรไง แต่คุณได้เสียความรู้สึกไปแล้ว หรือคนอ่านได้เสียความรู้สึกไปแล้ว อันนี้เมี่ยงก็ขอโทษจากใจจริงค่ะ เพราะว่าเมี่ยงก็ไม่น่ารักจริงๆนะคะ โอเค แล้วพอมาพูดถึงเรื่องว่าครีมมีอย.เรามาเข้าประเด็นที่2ประเด็นที่2นะคะ เรามาพูดถึงเรื่องอย.กันให้เข้าใจตรงกันชี้เห็นชี้แจงกันให้เข้าใจตรงกันว่า เรื่องนี้เมี่ยงเคยชี้แจงไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนๆหน้านี้นานมาแล้วสำหรับคนที่ติดตามเมี่ยงเพราะมันเคยมีปัญหาเรื่องนี้มาแล้ว แล้วนาทีนี้มันก็ออกมาเป็นประเด็นอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเมี่ยงโอเคที่เมี่ยงจะพูดถึงมันอีกนะคะ ในเรื่องของอย.ที่เรา search เจอในอินเทอร์เน็ตที่เป็นอย.ที่เมี่ยงใช้อ้างอิงของอ้างอิงต่างๆนะคะ ในแบรนด์ Sexy Witch คือเป็นอย.ที่ทุกคน search เจอในชื่อของอรสาวงเพชรเขียวใช่ค่ะอย.นี้นะคะ คุณอรสาวงเพชรเขียวนะคะ นางสาวอรสาวงเพชรเขียวเนี่ยเขาเป็นเจ้าของอย.นี้นะคะ ตามใบจดแจ้งแล้วก็เอกสารที่เขาให้มาเขาเป็นถูกต้องค่ะ เพียงแต่ว่า เป็นเจ้าของไอ้แบไอ้ประกอบพาณิชย์ For Princess อย.ชื่อ For Princess นะคะ ย้ำว่าอย.ชื่อ For Princess ไม่ใช่แบรนด์ ต่างๆ หรือไม่ใช่แบรนด์มันคืออย.ของ For Princess จริงค่ะของแล้วปรากฏว่าน้าเนี่ยเขาก็ได้เจ้าของอย.นะคะ ก็ได้ทำหนังสือรับรองมาให้เมี่ยงแล้วด้วยความที่เมี่ยงเนี่ย ไม่รู้ว่าจะออกมาพูดลมๆแล้งๆให้คนเชื่อยังไง เพราะเมี่ยงเคยพูดไปแล้วแล้วก็อ้างอิงไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังต้องมีเรื่องพวกนี้มาอีก เมี่ยงก็เลยจะต้องมีการขอให้คุณน้านะคะทำหนังสือรับรองหนังสือรับรองว่าตัวแมลงเมี่ยงเองนะคะ ก็คือข้าพเจ้านะคะนางสาวอรสาวงเพชรเขียวในฐานะเจ้าของเลขทะเบียนอย. For Princess จดทะเบียนในชื่อนางสาวอรสาวงเพชรเขียว เป็นผู้จัดจำหน่ายครีมเซ็กซี่วิทแมลงเมี่ยงตรงนี้นะคะ อันนี้จะรู้กันอยู่นะคะ ก็คือว่าเจ้าของอย.นะคะเขาก็ จัดจำหน่ายครีมนี้ให้กับเมี่ยงในนามเซ็กซี่วิทเมี่ยงก็ขายของเมี่ยงอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเมี่ยงไม่ได้ไปก๊อปปี้หรือไปอะไรใครแต่อย่างใดโอเคนะคะ เรื่องนี้เคลียร์นะคะ เพราะว่านี่ค่ะรายเอกสารนี้เดี๋ยวเมี่ยงจะลงใน Facebook อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ตรวจสอบกันง่ายขึ้น หรือใครที่อยากจะรู้จริงๆนี่ค่ะ เป็นลายเซ็นของน้าเองนะคะ ว่าคุณน้าเขาก็ออกมาแล้วว่าเขาสามารถ ว่าเขาอ้างอิงการผลิตครีมนี้เขาเป็นคน จัดจำหน่ายครีมนี้ให้กับตัวเมี่ยงเอง เมี่ยงไม่ได้ไปขโมยหรืออะไรก๊อปปี้หรืออะไรใครมาแต่อย่างใดค่ะ ก็ขอให้เข้าใจเรื่องนี้นะคะโอเค เรื่องอย.เมี่ยงคิดว่าเมี่ยงเคลียร์แล้ว แล้วต่อไปเรื่องพอมันมีอย.ปุ๊บมันมีปัญหาเรื่องนี้มาเรื่องที่ว่าเขาบอกว่าครีมเซ็กซี่วิทของเมี่ยงนะคะ มันมีสารต้องห้าม ซึ่งมันมีสารต้องห้าม เมี่ยงก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกที่เมี่ยงไม่น่ารักหรืออยู่นิ่งเฉย เพราะเมี่ยงก็ใช้ครีมนี้อยู่ด้วยตัวเมี่ยงเอง แล้วเมี่ยงบอกมานานแล้วว่าเมี่ยงใช้เอง เมี่ยงก็ ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเลย แต่พอปุ๊บมันเริ่มเยอะๆ ทุกคนต้องการข้อพิสูจน์ เมี่ยงก็หาข้อพิสูจน์ให้นะคะ ด้วยการที่เมี่ยงให้ คุณน้าหรือว่าผู้จัดจำหน่ายของเมี่ยงเนี่ยเขาไปหาผลหรือว่าไปตรวจสอบมานะคะ แล้วผลมันก็ได้ออกมานะคะ เดี๋ยวเมี่ยงจะโพสต์รูปผลการตรวจทั้งหมดไว้ใน Facebook ก็คือก็มันเป็นที่เดียวที่จะได้รู้เพราะออกมาโชว์ก็เมี่ยงไม่ได้มีอยู่ในมือ แต่ว่ามีอยู่ในโทรศัพท์ที่เขาส่งเมลให้นะคะ ผลปรากฏออกมาว่า ไม่มีสารอันตรายหรือสารต้องห้ามตามที่ระเบียบหรือข้อกำหนดของอย.ไม่มีนะคะ เขาบอกผลที่ให้มามันไม่มี แล้วเมี่ยงก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่ามันไม่มีเพราะตัวเมี่ยงก็ใช้เองแล้วมันมีอย.มันจะมียังไงอะโอเคไหมคะ แล้วก็ตัวเมี่ยงเองก็ทุกคนบอกว่าเอาแง่ดีให้เขาตรวจมานู่นนี่ฟังนะคะ ตัวเมี่ยงเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย เพราะตัวเมี่ยงเองเนี่ยก็ส่งครีมที่เมี่ยงมีอยู่ในมือเนี่ยไปให้สถาบันที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาตรวจสอบด้วย แล้วผลมันออกมาเป็นยังไง เพื่อความบริสุทธิ์ใจเมี่ยงก็จะนำออกมาแสดงเหมือนกันนะคะ ก็คงต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 วันจากที่เขาบอกว่าเราต้องรอประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้เมี่ยงก็อ้างอิงตามเอกสารหรือว่าทุกสิ่งอย่างตาม ที่เมี่ยงเห็นแล้วติดตามที่เมี่ยงเชื่อเพราะฉะนั้นคนอื่นจะอะไรยังไงอีกเรื่องหนึ่งแล้วที่บอกว่าแล้วรูปบนเน็ตที่มันมีว่าไปตรวจเจอมานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอย่างงู้นอย่างนี้แบบนั้นเมี่ยงก็ไม่สามารถอธิบายได้จริงๆค่ะว่ามันเพราะอะไรเพราะว่า ก็คือ เมี่ยงเป็นเรื่องที่เมี่ยงอธิบายไม่ได้ว่าเขาเอาไปตรวจที่ไหนหรือเขาใช้ครีมเมี่ยงตรวจหรือไม่ตรวจอะไรเงี้ยเมี่ยงอธิบายไม่ได้จริงๆนะคะเมี่ยงก็ต้องขอยืนยันคำเดิมว่าเมี่ยงก็อ้างอิงตามสิ่งที่เมี่ยงเห็นตามที่เขาให้เมี่ยงมาตามเอกสารหรือว่าตามผลตรวจที่เมี่ยงได้มานะคะแล้วก็ มีเรื่องอะไรนะเมี่ยงต้องเคลียร์เป็นประเด็นไปเรื่องอย.ไปแล้วนะคะหนึ่งเรื่องเรื่องพูดจาไม่น่ารักไปแล้วหนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องนี้มาเรื่องอันนี้ก็ผลการตรวจก็ได้บอกไปแล้วนะคะก็โอเคมากเมี่ยงก็เดี๋ยวรอผลที่เมี่ยงจะต้องยืนยันอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เมี่ยงก็ยืนยันแล้วเมี่ยงก็ยังใช้ครีมนี้ต่อไปเขาก็ยืนยันว่ามันไม่มีตรวจมันไม่มีนะคะเขาก็มีรูปมีอะไรมาให้เมี่ยงเหมือนที่ เขาทำตรวจว่ามีกับตรวจไม่มีหรือไอ้ที่มีอ่ะเมี่ยงมีรูปเดี๋ยวเมี่ยงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเมี่ยงเอาลง Facebook ให้นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยก็คือ เมี่ยงรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างนะคะทุกคนอาจจะคิดว่าเมี่ยงไม่ออกมารับผิดชอบไม่มาโพสต์ไม่มานู่นมานี่เมี่ยงอยากจะบอกว่า เมี่ยงโพสต์ไปใน Facebook แล้วว่ารอให้เมี่ยงชี้แจงก่อนที่จะตัดสินใจหรือยังไงก็ช่างแต่คนไลน์มาหาเมี่ยงเมี่ยงก็บอกลูกค้าทุกคนนะคะว่าถ้าไม่อยากได้แล้วไม่อยากใช้แล้วหรืออะไรเงี้ยเมี่ยงยินดีคืนเงินให้แล้วเมี่ยงก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหลังจากที่เมี่ยงออกมาชี้แจงแล้วเมี่ยงยินดีคืนเงินให้แล้วนาทีนั้นที่ทักมาเมี่ยงก็ยังยินดีอยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครมีประสงค์ที่จะใช้หรือไม่ใช้แล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเมี่ยงก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วแต่เมี่ยงก็ยังใช้เพราะเมี่ยงว่าเมี่ยงมั่นใจหรือยังไงแต่เมี่ยงก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เมี่ยงได้ออกมาเคลียร์แล้วแล้วก็คาดว่าเป็นประเด็นทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่เมี่ยงควรจะตอบแล้วหลังจากนี้หลังจากคลิปนี้หรือหลังจากสิ่งที่เมี่ยงได้โพสต์ลงไปแล้วใครจะมองว่าเป็นยังไงว่านู่นเมี่ยงนี่เกลียดหรืออะไรเมี่ยงต่างๆนานาอันนั้นเมี่ยงไม่สามารถไปบังคับหรือว่าควบคุมความคิดใครได้เป็นสิ่งที่เหนือการควบคุมของเมี่ยงจริงๆเมี่ยงไม่สามารถจะไปไล่ตามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้นะคะแต่ว่าเมี่ยงออกมาอธิบายในสิ่งที่เมี่ยงควรจะอธิบายแล้วสำหรับคนที่ ให้กำลังใจเมี่ยงตลอดเวลา inbox มาหาเมี่ยงไลน์มาหาเมี่ยงโทรมาหาเมี่ยงไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนสนิทสนมทุกคนน่ารักหมดเมี่ยงต้องขอบคุณด้วยนะคะอันนี้จริงๆเมี่ยงบอกแล้วเมี่ยงรู้แล้วว่าต่อให้พวกคุณขุดเมี่ยง100 คน10 คนถ้าเมี่ยงไม่ลุกขึ้นมาด้วยตัวเองยังไงเมี่ยง ก็ยากแต่ว่านาทีนี้เมี่ยงลุกขึ้นมาแล้วเมี่ยงโอเคเมี่ยงปลอดภัยนะคะเมี่ยงยังใช้ชีวิตได้ปกติแล้วเมี่ยงก็มีกำลังใจดีๆหลายๆคนที่ยังให้อยู่ก็ต้องขอบคุณนะคะถือว่าเมี่ยงเคลียร์แล้วตัวเมี่ยงเองออกมาเคลียร์ประเด็นแล้วต่างๆนานาหลังจากนี้เมี่ยงไม่ขออ่านคอมเมนต์ใครเกลียดใครด่าใครอะไรอย่างนี้เพราะว่าเมี่ยงถือว่ามันเป็นสิทธิ์ของเมี่ยงที่เมี่ยงจะไม่อ่านมาทำให้บั่นทอนจิตใจเราไปแล้วนะคะถือว่าเคลียร์นะ